เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะนี่เปิดตัวกับหมวก F เท่ๆนะครับได้ยินข่าวว่าหมวก F หรือว่าซีซั่นสูงเก่าๆจะกลับมานะแต่ก็ไม่มั่นใจว่าหมวก F จะกลับมาหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าซากุระเนี่ยจะมีความเปอร์เซ็นต์เนี่ยการกลับมาเนี่ยเยอะกว่านะก็คือไปเห็นมาแล้วในเซิร์ฟอินเดียนะเขาแบบบอกว่ามันจะมีการกลับมาของซีซั่นสูงนะซึ่งผมได้ทำคลิปไว้แล้วด้วยหลายๆคนก็น่าจะแบบเออรอกันนะสำหรับซีซั่นสูงที่กำลังจะกลับมาซึ่งรอหมวก F กันใช่ไหมล่ะก็ได้เลยครับก็สำหรับ ไอ ดี หมวก F ตัวนี้เนี่ยครับเจ็ดสามก็บอกตัวนี้สวยๆเลยของผมเนี่ยก็วางจำหน่ายที่ Overzone Shop นะที่เพจ Overzone Shop เลยใครอยากได้ตัวนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับนี่ก็สะอาดด้วยนะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยนะว่า History การการเล่นเนี่ยสี่วันที่แล้วโหไม่มีการล็อกอินซ้อนแต่อย่างใดนะตัวนี้ก็วางจำหน่ายนะที่หน้าเพจ Overzone Shop ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะตัวนี้ยังไม่ออกนะครับอ้าวนี่สวยๆคุ้มๆไปเลยนะเจ็ดสามก็บอกด้วยแล้วก็เอหนึ่งด้วยนะนี่ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะคุ้มๆไปเลยนะไม่ต้องรอแบบซิงเกิลโซนกลับมาคุณเป็นเจ้าของได้เลยตอนนี้นะ <laughs> ที่หน้าเพจของผมเลยนะครับโอเคครับก็ในคลิปนี้คือเราจะพาไปดูเป็นเซตคริสต์มาสใหม่นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเซตคริสต์มาสที่กำลังจะมาในเดือนธันวาคมนี้นะครับซึ่งแต่ละชิ้นมีไอเทมอะไรกันบ้าง สวยๆเก๋ๆขนาดไหนมีไอเทมอะไรน่าสนใจกันบ้างใน patch นี้เอ้ยในกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยจะมีอะไรอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยละกันนะแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูก็มาดูไอเทมใหม่กันก่อนดีกว่านะครับก็สำหรับไอเทมที่กลับมาตอนนี้บอกเลยว่าเยอะจัดๆเลยนะครับนี่เรามาดูกันเลยดีกว่านะโอ้โหเน็ตช้ามากนี่ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเซียนลากหัว อาร์ ยู เค นั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นการร่วมการออกแบบนั่นเองนะก็คือจะเป็นเซต อาร์ ยู เค ไฟราชาลากหัวนะโคตรเท่นะสามารถมาสุ่มกันได้ที่หน้า Lucky Royale แล้วนะจะหมดอีกสิบสองวันนะแล้วก็มีอะไรอีกโหเยอะมากอ่ะมีบัลลังก์นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยกลับมาให้เป็นเจ้าของกันแล้วสำหรับปืนเวลเจ็ดนั่นเองนะครับมาอัปเกรดกันได้แล้วนะครับนี่หมดอายุอีกกี่วันเอ่ยดูตรงไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าก็น่าจะใกล้หมดอายุแล้วรีบไปสุ่มละกันนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะอ่ะก็คือจะมีกิจกรรมตัวนี้เนี่ยกลับมาเหมือนกันนะห้าธันวาถึงสิบสี่ธันวานะครับนี่เป็นเซตเมกะเกิลเป็นกล่องสุ่มมานะครับพวกเสื้อคอเต่าอะไรพวกนี้นะครับมาสองเซตเลยนะเมกะโกแล้วก็สกายเมกนะครับแล้วก็นี่เป็นท่าทางนี้นะครับทางบูยาสปาร์กนะครับนี่ไปเป็นเจ้าของกันได้ในกิจกรรมนะครับไม่รู้หมดหรือยังกิจกรรมตัวนี้เนี่ยไปดูระยะเวลากิจกรรมกันได้นะครับก็นั่นนะก็คือจะเป็นกิจกรรมที่มาสัปดาห์นี้บอกเลยว่าแต่ละอย่างแต่ละไอเทมเนี่ยสุดจริงๆเลยแต่ว่าคลิปนี้คือเราจะพาไปดูไอเทมใหม่กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราจะพาไปดูแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลยจ้าบนี่เลยนะครับมาดูไอเทมใหม่กันเลยด้วยกันนะครับนี่อย่างแรกคือจะเป็นคาตานะ Jingle Blade นั่นเองนะครับนี่ Jingle Blade Blade นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ตกแต่งชุดของคุณด้วยคาตานะเล่มนี้สี่นี่โคตรเฟี้ยวนะคาตานะตัวนี้นะครับ Jingle Bell หรือเปล่านี่ก็มาพร้อมกับตัว Candy Cane นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวไม้เบสบอลนั่นเองนะครับกินไม่ได้นะมันเป็นไม้เบสบอลนะตัวนี้เนี่ยเป็นลูกกวาดนั่นเองนะธีมลูกกวาดแล้วก็จะเป็นระเบิดไอเบลดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เป็นน้ำแข็งนะครับโอ้โหเท่นะและตัวนี้คือจะเป็น Crimson นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นแพ็คของผู้หญิงนะอุ้ยน่ารักมากตัวนี้แบบแนว teddy bear แนวครับนี่ก็ มีอ่าหมวกแนวนี้หมวกโคตรเท่นะหมวกวันนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดอวกาศนะครับ Candy Bunny Overall นะครับตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะตัวนี้ชุดน่ารักมากเป็นชุดแบบธีมสีแดงแล้วก็เป็นแบบแนวอวกาศเหมือน bunny นะครับตอนนั้นคือมากิจกรรมเกี่ยวกับนี่แหละเอ่อเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับครับอ่าน่ารักมากนี่ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะอู้ใส่ผู้ชายเขาเท่มากดูดิ น่ารักมากมีแบบแครอทอยู่ข้างหน้าด้วยเดี๋ยวเราดูผู้หญิงดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บผู้หญิงผู้หญิงอ้าวมันดูยังไงนะกดผู้หญิงยังไงเอ่ยคุณผู้ชมครับอ่ากดผู้หญิงอ่านี่ชื่อผู้หญิงนะอู้ผู้หญิงก็น่ารักนะแล้วก็ของผู้ชายตัวนี้ก็จะเป็นเซตอนุบาล raccoon นะครับคุณผู้ชมครับอุ้ยมี raccoon ด้วยมีสัตว์เลี้ยง raccoon นะครับ เฮ้ยน่ารักมากมีมาสปิดปากด้วยแล้วก็นี่เป็นผ้าคาดผมด้วยอันนี้เฟี้ยวจัดเลยนะครับนี่อุ้ยน่ารักมากอันนี้คือจะเป็นเซตเอ่อเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับแบบสัตว์อ่าอนุบาล raccoon นะครับแล้วก็จะมีเซตคริสต์มาสนะก็คือจะเป็นซานตี้นั่นเองนะครับนี่ซานตี้น้อยนะครับเป็นอนุบาลไก่น้อยนะครับ <laughs> นี่น่ารักมากนะครับดูสิเสื้อก็จะเป็นธีมแบบนี้เลยมีหัวใจเป็นพานด้วยนะอุ้ยน่ารักแล้วก็กระโปรงนะครับนี่ รองเท้าก็จะเป็นแบบรองเท้านักเรียนเลยนะ แล้วก็แว่นตานะครับพร้อมกับทรงผมไก่น้อยนั่นเองนะครับ <laughs> น่ารักเดียวอยู่ครับแล้วก็จะมีตัวทางด้านของกล่องดวงใจลาย healthy นะครับแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเออ และต่อมาแล้วนี่ก็จะเป็น Lucky Kitten นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นเซตวันตรุษจีนหรือเปล่าของเดือนมกรานะครับอาจจะเป็นของตรุษจีนหรือเปล่าครับนี่อุ้ยน่ารักมากเป็นน้องแมวนำโชคนั่นเองนะครับ <laughs> เฮ้ยน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยนะสำหรับเซตตัวนี้เหมือนถืออังเปาอยู่น่าจะเป็นของตรุษจีนนะตัวนี้เนี่ยโอ้ยแล้วก็นี้ด้วยน่าจะเป็นของตรุษจีนมากกว่าหรือไม่ก็จะเป็นคริสต์มาสนะเป็นสีแดงๆเหมือนกันแล้วก็นี่เลย Bamboo Dance เนี่ยเต้นกับน้องตัวคิตตี้นะน้องแมวนั่นเองเนี่ยนี่ อ่าแล้วก็มีท่าทางตัวนี้ด้วย Happy Dancing เนี่ยครับ และมาพร้อมกับท่าเปิดตัวหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นท่าอะไรเนี่ยอ๋อนี่คือจะเป็นท่าทางพิเศษที่สามารถอ่าวิ่งไปด้วยเออเดินไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยได้นะครับตัวนี้โคตรเท่นะครับหนักเหลือเกินนะครับท่าทางที่สามารถใช้ได้ขณะเคลื่อนที่อันนี้คือเท่มาก แบบขี่เรนเดียร์น้อยนะครับน่ารักมากผมรีวิวไปแล้วด้วยนะสำหรับตัวนี้เนี่ยโอ้ไอเทมเยอะมากดูดิไอวอลไก่ไอ raccoon นะก็คือจะมีเซตไก่แล้วก็เซต raccoon มาพร้อมกันนะครับนี่แล้วก็ไอวอล Floral Fair นะกิจกรรมไอเทมเยอะมากนะสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสนะดิอุ้ย อันนี้เท่มาก Stay Frosty นะครับปึ้งโอ้เปิดตัวได้เท่มากๆเลยนะครับนี่เป็นนินจาหิมะหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เปิดตัวเฟี้ยวมากอันนี้อันนี้เท่จุดอันนี้เท่สุดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเท่มากและก็ตัวนี้คือจะเป็น Rock On นั่นเองเนี่ยเราจะเป็นตัวเอ่อก็เรียกอะไรเป็นเซตเอ่อกล่องดวงใจนั่นเองนะครับนี่กล่องดวงใจเท่ๆเฟี้ยวๆไปเลยนะครับ หล่อเท่เลยนะตัวนี้แล้วก็นี่เลยนะ Stay Frosty นะครับสวยมากนะนี่แล้วก็โอ้โหของเยอะแยะเลยนะครับกิจกรรมนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หกโอ้โหสิบเจ็ดโหเยอะมากนะเกือบยี่สิบชิ้นนั่นแหละน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่วันนี้คือเอายังมีไม่หมดนะบอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากแล้วก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับหิมะก็คือจะเป็นหมาป่าหิมะนั่นเองนะที่สามารถแปลงร่างได้ด้วยผมได้รีวิวไว้ดูด้วยนะสามารถไปย้อนไปดูได้นะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็มารีวิวของใหม่เพียงเท่านี้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากร้าน Overzone Shop กันด้วยนะบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับนี่มี ไอ ดี ราคาถูกมากๆนะครับแล้วก็จะมีราคาสูงๆเช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็น ไอ ดี หมวก เอฟ เจ็ดสาม กระบอกที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับนี่เลยราคาประมาณนี้แต่ว่าใครสนใจเนี่ยมาสามารถมาคุยราคากันได้นะครับสามารถลดได้นะนี่หมวก F แล้วก็ เอส เอส หนึ่ง นะครับคุ้มๆไปเลยเจ็ด สามกระบอกจุกๆกันไปเลยนะครับนี่แล้วก็มีราคาย่อมเยาด้วยสำหรับบางคนที่แบบเอ้ยงบผมไม่ถึงสามร้อยเลยพี่ผมอยากได้แล้วก็เก้าก็มีแต่ออกไปแล้วนะตัวนี้นะแต่ว่าก็มี ไอ ดี ราคาแบบโอ้หลายราคาเลยนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับอยู่ครับนี่สามารถมาดูได้ที่เพจของผมลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยส่วนใครอยากขาย ไอ ดี นะครับก็รับซื้อเช่นกันแต่เป็นราคาร้อนเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากขายราคาร้อนก็ทักมาติดต่อสอบถามได้ที่เพจของผมเลยนะครับที่เพจ Overzone Shop เท่านั้นเนี่ยอันนั้นอ่าไม่ใช่เป็นเพจหลักนะก็จะทิ้งลิงก์เพจ Overzone Shop ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันเนี่ยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay.